ไปนะคะ
นี่เขาเพิ่งแอบถามผมไปคนนั้นอ่ะคนข้างขวา
ยัง
ลุ้นๆกันต่อไป
อ่ะโอเคค่ะ
ได้หมด แมกเกอร์
ก่อนอื่นแสดงความยินดีด้วยนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณค
ะ
ครับขอบคุณครับ
รับขอบคุณครับ
วันนี้กับ MAYA Award ได้รางวัล รางวัลอะไรบ้างคะ
ซีรีส์แห่งปียอดเยี่ยมครับ
ใช่ครับ
รักไทยไลฟ์
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เลย
ครับก็เป็นเรื่องที่อ่าทั้งตัวผมเองนะครับรวมถึงพี่ออฟแล้วก็ซีรวมถึงแล้วก็นักแสดงทุกคนในเรื่องเลยแล้วก็รวมถึงทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนก็คือใช้ทั้งแรงกายแรงใจที่จะผลิตผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกๆคนได้รับชมกัน
ครับผม ก็เหมือนทุกครั้งอะเนาะเรื่องเวลางานที่เราทำออกมาแล้วมันมันได้รับรางวัลไม่ว่าจะจากการโหวตจากคณะกรรมการมันแปลว่ามีหลายๆคนที่กำลังมองอยู่แล้วก็อยากจะให้กำลังใจเราด้วยวิธีการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยกำลังใจเหล่านั้นมันก็มาในรูปแบบของรางวัลอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรับรู้ได้แล้วก็ ยิ้มเสมอ <laughs> ได้อีกดีใจดีใจเรื่อยๆได้อีก
ครับ
ใจฟูเลยไหมคะกับซีรีส์เรื่องนี้แล้วรางวัล มาถึงมือแล้วตอน
อ่าถามคนนี้ดีกว่า
อ่า
ใจฟูไหม
ฟูครับฟูสิครับ
<laughs>
ทั้งฟูแล้วก็ทั้งโล่งอกด้วยครับเพราะว่าเขานี่เป็นระดับผู้กำกับล่ารางวัลอยู่แล้ว
อ่าพูดไปเรื่อย
เราก็เราก็อะไรเราก็แอบหวั่นๆเอ๊ะเรื่องนี้จะได้หรือเปล่าเรื่องที่เราเล่นอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็อ่า
<laughs> เอ่อ คือไม่ได้คาดหวังดีกว่าว่าจะได้รับรางวัลแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่ดีใจมากๆเลยคือเวลาเราไปไหนเนี่ยเอ่อมีคนพูดถึงซีรีส์ของเราในด้านในด้านมากต่างต่างๆมากมายเลยทั้งในแง่ของการแสดงเอยหรือว่าในแง่ของเรื่องบทหรือว่าเรื่องแม้แต่เพลงของซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็มีคนพูดถึงอยู่บ่อยๆก็คือดีดีใจมากๆใช่แล้ว
แล้วเราคือแบบยังพูดอยู่ตลอดเลยด้วยสำหรับเรื่องนี้เออไม่ใช่แบบว่าซีรีส์จบแล้วก็คือจบไปแต่ยังพูดอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ไม่ไม่ใช่กับแค่เฉพาะคนไทยก็คือชาวต่างประเทศก็พูดถึงแล้วก็หลายๆคนก็คือดูซีรีส์เรื่องนี้เกิน
ก็
สองสาม รอบอะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกว่าเฮ้ย เขาเขาน่าจะประทับใจเรื่องนี้จริงๆ
หลายๆคนที่ว่าก็คือรวมถึงเราด้วยเราก็ยังแอบแบบชอบตามไปดูย้อนหลังดู moment ต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในเรื่องอะไรเงี้ยครับ
จริงๆพี่ออฟก็คือดูไปกี่รอบแล้วคะ
อุ้ย ก็เป็นเป็นสิบอะ <laughs> ก็เป็นสิบอะ
เพราะเขาต้องตรวจเทปด้วยตอนตอนที่เขาตัดซึ่งเอาจริงๆตอนที่เอ่อตอนที่จะตอนที่จะประกาศนอมินีก็จะมีแบบซีนบางซีนที่มัน
ใช่
ผุดขึ้นมาเนอะที่ให้เราดูทุกทุกครั้งที่เราดูเนี่ยเอาตัวผมเองก็จะรู้สึก รู้สึกไปถึงแบบตอนที่เราอัดตอนที่เราถ่ายอยู่อะไรอย่างเงี้ยทุก
เมื่อกี้ตอนนอมินีขึ้นรางวัลเขาหันมาบอกพี่ออฟจะร้องไห้
เออร้องหรือเปล่าร้องหรือเปล่า
จะร้องไห้แบบ
มันแค่มันแค่คอคอ
แอบน้ำตา
มันเป็น memory
เอ
คลอ
ที่แบบก่ลับมาเนาะ
อ ต้องขอบคุณที่เขาไม่เอาซีน อี พี เก้า ตอนจบมาขึ้นไม่งั้นก็อาจจะ
อาจจะไปแล้ว
เสียน้ำตา
<laughs> อาจจะ
อะไรอย่างงี้
อาจจะซึมนิดนึงเพราะว่าความรู้สึกมันจะกลับมาเต็ม
มันยังไงบ้างมันยังไงบ้างสำหรับถ้าสมมติว่าเป็น moment ตอนนั้นเลย
ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่เราเขาเรียกว่าเข้าไปอยู่ในบทอย่างเต็มที่เลย แล้วก็เป็นซีนที่เรียกว่ายากที่สุดของเรื่อง แล้วก็เราแบบตั้งใจมากๆว่ายังไงจะเป็นจะตายยังไง เราก็ต้องทำซีนนี้ให้ดีที่สุด
แต่พอผ่านตรงนั้นมาแบบจนถึงวันนี้แล้วแล้วแบบว่าพอเอ้ยพอรางวัลมาปุ๊บเราแบบย้อน flashback กลับไปแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
เอ่อบอกบอกกับตัวเองมันว่าเอ่อเราคุ้มเหนื่อยคุ้มเหนื่อยมากๆที่ที่เราลงทุนลงแรงกับกับสิ่งที่เราทำไป ผมเชื่อว่าทุกๆคนแบบเวลาตั้งใจทำอะไรอ่ะเราก็ต้องคาดหวังแหละคาดหวังสิ่งที่จะได้รับกลับมาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครไม่คาดหวังหรอกแต่ว่าสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ได้รับกลับมาเนี่ยมันเกินไปกว่าที่ผมคาดหวังเอาไว้แล้วก็คือรู้สึกขอบคุณกับทุกๆเอ่อผลตอบรับที่กลับมาเลย
อย่างนี้กดดันหรือเปล่าสำหรับแบบเรื่องต่อๆไปเราต้องกดดัน
ครับ ไม่ อาไม่กดดันครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเรื่องต่อไปจะต้องเจออะไรครับผม
<chuckles>
<laughs>
เออพี่พี่ออฟ
ครับ
กับซีรีส์เนี่ยเชื่อว่าคือก็แบบก็ปลื้มภูมิใจอยู่แล้วแล้วกับตัวน้องๆด้วย
ครับ
อ่าเรื่องนี้
จริงๆจริงๆตอนนี้โล่งนะโล่งเพราะว่าจริงๆอ่ะแอบพอพอเราทำงานกันไปเรารู้ว่า character แบบเนี้ยหรือตัวละครแบบเนี้ยมันมันต้องใช้ความสามารถมันต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจมากๆแล้วเราอยู่ตลอดเวลาที่เราเห็นความตั้งใจของเขามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเอาลึกๆก็รู้สึกว่าเออถ้าถ้ามีคนมองเห็นแล้วอยากให้กำลังใจมันด้วยการได้รางวัลอะไรสักรางวัลหนึ่งมันคงจะเติมเต็มความรู้สึกในการทำงานทั้งเราเองด้วยแล้วก็ของเขาด้วยนี่คาดเดาเอาเองนะแล้ว แล้วพอวันนี้มันก็มีคนมอบรางวัลนี้ให้จริงๆอ่ะลึกๆเรารู้สึกโล่งใจนะเราทำได้แบบสมบูรณ์แบบก็คือเออแอบพาน้องไปแบบได้รับรางวัลให้มันชื่นใจให้ให้คุ้มกับที่เขาเหนื่อยมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทั้งเสียงแฟนๆชื่นชมทั้งแบบรางวัลด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โล่ง ครับใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละโล่งใจโล่งใจโล่งใจแล้วนะ <chuckles> เราเราโล่งใจแล้วแล้วก็ดีใจครับดีใจแบบดีใจจริง
มีเตรียมเรื่องต่อไปสำหรับสองคนนี้บ้างไหมคะ
ๆเนี่ยเราจะชอบเจอคำถาม
อ้าวเขาเขาปูคุณมาแล้ว
เราแอบหลุด
แบบ
คุณจัดการเองเลย
spoil ไหมนะ
เราก็ยังคงเป็นผู้กำกับเนาะแล้วก็ยังมองหา material มองหาเรื่องต่อๆไปที่เราจะรู้สึกอินแล้วก็อยากจะนำเสนออะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอาชีพอะยังไงเดี๋ยวก็จะต้องทำต่อไป
แต่สำหรับจิมมี่ซีล่ะคะพี่
ยังไงดีพ่อหนุ่ม
อะไรนะครับ
พ่อพ่อหนุ่มอยากร่วมงานกับพี่อีกไหม
พร้อมร่วมงานเสมอไม่ว่ากับใครก็ตาม
นี่ นี่เห็นนะ
แต่ถ้าได้กับพี่เอาไปสักเรื่องหนึ่งก็
ยังไงเราอยู่บริษัทเดียวกันผมว่าวันหนึ่งเนี่ยไม่ช้าก็เร็วมันจะต้องวนมาเจอกันอีก
ผมกลัวว่าเขาจะเบื่อผมก่อนนะสิว่า
เออเบื่อหรือเปล่าคะพี่น้องพูดมาขนาดนี้แล้ว
เจอมันเหมือนข้าวกะเพราต้องกินทุกวันอะไรเงี้ย
เออตอนเนี้ยเก็บ react ไม่อยู่แล้วไม่รู้จะต้องทำยังไงดี <laughs> คงมีโอกาสวันวันหนึ่งอาจจะมีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกเหมือนน้องๆอีกหลายๆคนในค่ายอะครับพอเราทำงานด้วยกันมาในระยะเวลาหนึ่งเนาะมันก็มีความผูกพันกันกลายเป็นเพื่อนกันในชีวิตจริงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือต่อให้ไม่ได้ทำงานด้วยกันเราก็จะอยู่ในชีวิตกันแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆอยู่ดีอะไรอย่าง
นั่นน่ะสิ
แต่แฟนๆแอบจับพิรุธแล้วนะเอ๊ะพูดอย่างนี้แสดงว่ามีไหมนะจิมมี่ซีไหมนะ
เงี้ยครับ ก็ต้องลุ้นกับทุกๆคนเหมือนกันหมดครับผมเองก็ลุ้นน้องก็ลุ้นว่าอุ๊ยเราจะได้กลับมาทำงานด้วยกันอีกไหม
ฮะ ลุ้นเพราะว่าผมไม่รู้อะไรเลยตอนนี้
นี่นี่
จริง
พี่ออฟถ้าสมมติเป็นพี่ซีต้องเป็นแบบแนวไหนดีให้แบบโอ้โห
ครับ
ฮือฮา เออมันฮือฮาหนักอยู่
เนาะ
ๆครับ
หมออยากหมออยากเล่นอะไรเล่นเป็นหมอเล่นเป็นหมอไหม
อะไรนะ
หมออยากเล่นเป็นหมอ
เล่นเป็นหมอทำไมครับชีวิตจริงก็เป็นหมออยู่แล้ว
หมออยากหมอก็ไม่อยากเล่นเป็นหมอแล้ว ผม โหมันก็ท้าทายเหมือนกันนะเราเห็นจิมในความเข้มข้นมาแล้วอะเราคงอยากเห็นอะไรที่แบบ ไม่อยากพูด
เอาละ
อยากเห็นหมอเซ็กซี่
เออ
อยากเห็นหมอในโหมดโหมดแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
พร้อมไหมคะหมอพร้อมเซ็กซี่ไหมคะ
ไม่พร้อมครับ
hot hot nurse ได้ไหม hot nurse hot nurse hot nurse
อะไรนะ ชีวิตจริงก็เนิร์ดอยู่แล้วแต่ไม่รู้ฮอตหรือเปล่า
ฮอตที่สุดฮอตที่สุด
hot nurse
เพิ่งเพิ่งได้ยินเสียงจากฝั่งนี้นั่นเนี่ย
พอพูดถึงความเซ็กซี่ก็มีตรงนี้โผล่ขึ้นมา
ฝั่งนู้นเขารอจังหวะนี้
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
ฝั่งนู้นเขารอจังหวะนี้ไงจังหวะ
อ๋อ
เออ hot nurse น่าสนใจนะ hot nurse hot nurse น่าสนใจนะเออ
ฮะ
ที่ที่แน่ๆนี่นี่รอดูกันหลายหลายหลายรอบแล้วหลาย
ไม่รู้
อ้าวเอาแล้ว
คนนี้เลย
เอาจริงนะพี่ออฟอย่าพูดเยอะเชื่อว่าแฟนคลับเขาเก่ง
เหรอ
เขาตีความได้แป๊บเดียว ให้หินให้หินเขาไปแค่หน่อยเดียวเขารู้เลยนะ
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่อ๊อฟกลับไปถ่ายทวิตจะรับรอง
คุณต้องไม่ได้ไม่ได้ถามผมคุณต้องไปถามซีว่าคุณจะเล่นอะไรกับซีต่อมากกว่า อ่ะชงแล้วชง
ถาม ถามคนอื่นก็ไม่ได้ด้วย
คุณต้องไปถามว่าคุณต้องไปถามซีว่าคุณเล่นอะไรกับซีต่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มาถามเรา หนีเลยอ่ะหนีแล้วโอเค
มีฝากอะไรถึงน้องซีหน่อยไหมคะ
เอ่อ น่าจะอยู่ Live House เนาะน่าจะออกไปแล้วเนาะ ออกแล้ว Live House สามทุ่มไม่ใช่หรอ อ่าผมซวยละ
ไลฟ์ด้วย
เป็นไงล่ะ ไม่ใช่ เมื่อวานน่ะผมถามเขาแล้วว่า Live House เริ่มกี่โมง เขาบอกว่าเริ่มสามทุ่ม ผมก็ว่าน่าจะเป็นช่วงที่เรารับรางวัลอยู่พอดี ผมก็กะจะใช้ตอนนี้แหละที่จะเอ่อบอกบอกกับซีว่า เออเฮ้ยเราได้แล้วนะครับ
อืม
ครับ
อ่ะขออีกรอบขออีกรอบ
อะไรนะ ครับเอ่อซีตั้งใจทำงานนะครับ เพราะว่าอ่าผมแล้วก็พี่ออฟมารับรางวัลให้เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ฝากด้วย
อ่า
อะไรนะครับ <laughs>
ไปด้วย เออเราจะไปฉลองกันที่ไหนดีคะ
ฉลองแล้วฮะ
เออ ไป
<laughs>
เดี๋ยวเรา
ต้องเลี้ยงแหละ
กลับไปรับซีที่ตึกแกรมมี่กันเลยดีกว่า
ยอบถ้าไม่รับจริงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมีเรื่องนะ
เดี๋ยวรอภาพ insert นะคะพี่อ๊อฟ มีไหมเดี๋ยวมีแบบ
น้องคดีน้องซีติดทำงานวันนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาอยากมา
อะไรนะ
ก็คือเดี๋ยวรอดูทวิตพี่ออฟได้เลยมีรูป
มีไหมคะมีไปรับประทานอาหาร
เอาแล้วซีเขาติดงานจริงๆครับวันนี้วันนี้จริงๆอ่ะซีอยากยังไงซีอยากจะมารับด้วยตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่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 
ใช่ครับ ใช่ คือที่จริงที่จริงพยายามบอกว่า เอ้ยเอา ให้ซีแบบว่าอ่ะเอา guest คนอื่นไปแทนด้วยไหมแล้วเขาจะได้ขึ้นมารับรางวัลด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ว่าไม่ได้ก็เลย
พี่หมอดูเลิ่กลั่กนะ
อะไรนะครับ เอาจริงๆจริงๆจริงๆคือคืออยากอยากอยากมาขึ้นรับรางวัลด้วยกันจริงๆ เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นรางวัล เอ่อเป็นรางวัลที่เราควรจะมารับด้วยกันมากกว่า ใช่ครับ
มันจะเออ
อ่ะเดี๋ยวตัดต่อหน้าซีไม่ไม่พี่อาจจะยืนรับงี้แล้วเดี๋ยวทุกคนช่วยเอา
ก็ง่ายมากเลยนี่ไง
spoil แบบนั้นสิ
เอาหน้าเอาหน้าซีมาแปะตรงนี้แล้วกันนะครับ
ไม่ก็ขึ้น เราต้องเว้นช่องว่างให้ เว้นเว้นช่องว่าง
ถ้าเป็นซีจริงมันต้องทำอย่างนี้ครับ
งานงานออกสื่อซีไม่เคยทำเลยเพื่อน
เอาเหรอ ไอ้ขอโทษขอโทษขอโทษลบลบลบ
<laughs>
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ